สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอสโซนี่ให้ขายเลยนะ8 บาทละ
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้น
เอาทำไมอ่ะ
นะครับ คือณตอนนี้กลุ่มผมคิดว่ากลุ่มพลังงานก็คงจะกลับมาเป็นกลุ่มยอดฮิตแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะหนึ่งก็คือประเด็นต่างประเทศสังเกตว่าทิศทางเริ่มดูดีขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ
ใช้คำว่าดูดีขึ้นเล็กน้อยนะครับฝั่งของยุโรปก็คือมีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจนั่นคือ
ค่ะ
PMI ภาคการผลิตภาคการบริการ ก็ถือว่าดีขึ้น
อืม
นะครับ แต่ว่ายังไม่สูงกว่า 50 นะครับ ยังอยู่สัก 48 ระดับยุโรป
ค่ะ
48.8 เยอรมันก็ 48.6 ฝรั่งเศส
ค่ะ
48.4 สเปนที่ดีหน่อยคือ 50 นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของอเมริกาก็ประกาศตัวเลขคล้ายๆกันนะครับ คือ ISM ในภาคการผลิตก็ถือตัวเลขที่ดูสดใสนะครับ เป็น 50.9 จากเดิมคือคาดไว้แค่
ค่ะ
50.5 นะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัวเลข ISM ภาคการบริการถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยกว่าคาด แต่มันก็ดีนะครับ ก็คือ 52.4 นะครับกำลังจะบอกว่าณวันนี้คือในภาพของทางอเมริกายุโรปสถานการณ์เริ่มจะดูดี แล้วก็เมื่อวานนี้ทางธนาคารกลางยุโรปแล้วก็แบงก์ชาติของทางอังกฤษนะครับ ก็คงนโยบายการเงินผ่อนคลายกันต่อไป นะครับ ก็ทำให้ภาพของประเด็นของทางต่างประเทศนั่นคืออเมริกายุโรปดู ดีขึ้นนะครับ นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่เราจะเห็นประเภทสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือ hard commodity นะครับ ก็ควรจะปรับตัวได้ดีกว่า นะครับคำว่าดีกว่าคือดีกว่า soft commodity นะครับ เพราะ soft commodity นั้นปัจจุบันก็คือจีนนะครับ ตัวเศรษฐกิจหลาย ๆ ตัวออกมาที่ผ่านมาก็ชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งฝั่งของตัวเลข PMI ก็ชะลอตัว นะครับ ก็ทำให้ณวันนี้ผมคงโฟกัสไปที่กลุ่ม พลังงานเป็นหลักนะครับปิโตรเคมีเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในการเลือกลงทุนจะสลับกันไป นะครับ ไม่ถึงกับต้องไปขายเอสโซก็ได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้เอียงไปที่ตัวที่หนึ่งก็คือปิโตรเคมีโรงกลั่นยังยืนไว้อย่างนั้น นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคงต้องไปหาตัวที่มีตัว PE ต่ำหน่อยนะครับ ตัว EPS growth สูงหน่อย Dividend yield มากๆหน่อย Price book ต่ำหน่อย มันสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว เอสโซ จะมี PE ที่ต่ำที่สุดนะครับ
ค่ะ
แต่ณวันนี้ ในภาพของตัว PTTGC นะครับ ซึ่งปัจจุบันมี PE เพียงแค่ 8 เท่านะครับ PE forward ในปีนี้นะครับ แล้วก็มี dividend yield 5% นะครับรวมถึง price per book แค่ 1.3 เท่า ผมก็มองว่า upside มันก็เลยอาจจะมีมากกว่าตัว เอสโซ ที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่ตัวของ Top ไทยออยล์เองนะครับ ในปัจจุบันถ้าสังเกตก็คือว่าตัว PE ก็ 9.4 เท่านะครับ Dividend Yield ก็ 4.8 เท่านะครับ Price per book 1.4 เท่า สังเกตว่าก็เข้าข่ายคล้ายๆกัน นะครับ ก็เลยคิดว่าในภาพของตัวทั้ง C แล้วก็ตัว TOP นั้นจะเป็นตัวที่เด่นนะครับตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าน้ำหนักในช่วงของสัปดาห์หน้ายังมีทิศทางที่สดใสกันต่อไปนะครับส่วนประเด็นของหุ้นกลุ่มอื่นสังเกตนะครับว่าวันนี้พลังงานปิโตรเคมีจะขึ้นได้ดีนะครับในทางกลับกันหุ้นที่เป็น
ค่ะ
domestic play นะครับจะขึ้นได้น้อยกว่านะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าในภาพของการประมาณการตัวเลข GDP ในขณะนี้ส่วนใหญ่หลายคนของไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีทิศทางที่ปรับประมาณการลดลง
ค่ะ
นะครับล่าสุดของศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ปรับลงจาก 4.8% นะครับมาเหลือ 4% ในปีนี้คือ GDP ประจำปี 2556 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้มีการปรับลงเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะเห็นหุ้น
ค่ะ
Domestic Play นะครับอาจจะมีทางที่ไม่ค่อยสดใสหุ้นก็เลยมีทิศทางที่อ่อนตัวลง
ค่ะ
แคบๆนะครับแล้วก็มีบางจังหวะที่ขึ้นไปด้วยนะครับคือกลุ่มหลักที่ขึ้นคือหุ้น
ค่ะ
Commodity กลุ่มที่ไม่ค่อยขึ้นก็คือกลุ่ม
ค่ะ
Domestic Play นะครับแนวรับของ Index นะครับจะอยู่ที่ไม่รู้จะเป็นแนวรับหรือแนวต้านในช่วงของการปิดตอนช่วงภาคบ่ายนะครับ1436 1436 นั้นตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง200วันและก็10วัน นะครับก็ดูว่าถ้ายืนไม่อยู่นะครับ 1,400 จะเป็นจุดรับ นะครับส่วนจุดต้านอยู่ที่เส้น25วันนะครับนั่นคือแถว 1,463 นะครับสัปดาห์นี้ผ่านไปแตะแป๊บเดียวแล้วก็มีการปรับตัวลดลงนะครับกลับมาที่ PTTGC นะครับในทางเทคนิคนะครับตอนนี้เรียกว่าเข้าสู่ภาวะที่ว่าดูดีขึ้นคือ
ค่ะ
ตัวจุดต่ำสุดของ RSI ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ MACD ก็ยกขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดตอนนี้สามารถยืนเหนือกว่าเส้น200วันได้แล้ว
อืม
นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ200วันอยู่ที่6-70 บาทโดยประมาณ
ค่ะ
นะครับ70 บาทถ้าสัปดาห์หน้ายืนอยู่ผมมองเป้าหมายคือไฮเดิมนะครับ75ถึง77 8 78นะครับจะเป็นแนวต้านถัดไป
ค่ะ
ก็วันนี้แนะนำตัวแรกคือ PTTGC นะครับส่วนตัวที่2ที่เมื่อกี้พูดถึงพื้นฐานไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เป็นวันแรกเช่นเดียวกันที่สามารถทะลุเส้น200วันแหมมาคู่กันเลย นะครับทะลุขึ้นมาแล้ว200วันจะอยู่ที่60 50ตอนนี้ 67 บาท
ค่ะ
25 สตางค์ถ้ายืนได้
รู้เลย
นะครับถ้ายืนได้ก็ตอนนี้ยืนได้แล้วนะครับก็มีโอกาสปรับลงขึ้นไปที่ไฮเดิมนะครับ71 บาทก็จะเป็นแนวต้าน วันนี้ขออนุญาตแนะนำ2ตัวแล้วกัน
ท็อปกับปตท GC
คือถ้าเป็นเบอร์1คือ GC
ค่ะ
TOP เป็นเบอร์ที่2นะครับส่วน ESSO ก็ upside ก็อาจจะเหลือน้อยลง
อืม
นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะหุ้นจะลงเลยนะครับแต่จะเป็นน้ำหนักในการเพิ่มพอร์ตนะครับเจาะจงไปที่
อืม
GC แล้วก็หุ้นของไทยออยล์ครับ
อืมก็เป็นกลุ่มพลังงานโดยหลักเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็เอาพลังงานเป็นหลักดีกว่า
อ่ะแล้วในวันงานสัมมนาไหนบอกว่าเอสโซเป็นหุ้น turnaround มันจะ turn หรือเปล่าคะ
turnaround ก็ตอนนั้นคือบอกว่ามาสัก8 บาท นะครับก็ดูไม่ใช่
ค่ะ
turnaround คือหมายความว่าผลประกอบการเขาก็ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับจริงแล้วหุ้น turnaround ที่ผมชอบคือ TTA
อ๋ออ๋อที่เคยพูดถึงมันยังไม่มาเนาะตัวเนี้ย
นะครับ ก็บอกว่าไม่มาก็คือว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยขึ้นหรอก นะครับก็คือ
อืม
turnaround จริงต้องรอดูผลประกอบการไตรมาสที่3ก็คือจบไตรมาส2ของปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลประกอบการที่คาดว่าจะดีนั้นจะดีขึ้นหรือเปล่า นะครับราคาหุ้นก็เลยเบี่ยงมาอย่างเงี้ยพอขึ้นมาก็โดน
อืม
take เพราะทุกคนยังไม่เห็นเด่นชัดว่าจะดีหรือไม่อย่างไรประกอบสังเกตตอนนี้ก็คือว่าไอ้ตัวค่าระวางเรือที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวขึ้นมาทำ
ค่ะ
new high เรื่อยๆ นะครับเคยต่ำสุดรอบนี้คือ800นะครับแล้วก็ไปสูงสุดที่ 1,179 ตอนนี้หักลงมาอยู่ที่ 1,103 นะครับก็แสดงว่าหุ้นของ
ค่ะ
TTA นั้นเหมาะกับการยาวจริงๆก็คือ turnaround จริงๆนะครับแต่ว่าต้องดูลุ้นถ้าใครจะซื้อเพิ่มพอร์ตจริงๆให้ไปดูที่ผลประกอบการจบไตรมาส
อืม อืมค่ะ อืม
3นะครับก็คือจบไตรมาส2ของปกตินะคือจบไปแล้วไตรมาส 3นะครับเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวงบการเงินเขาต่างจากบริษัทอื่นๆนะครับเป็นระหว่างงวดครับ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะก็ตามกันไปดูสภาพคล่องของตัวหุ้นว่าตัวมันจะมาเมื่อไหร่นะคะสำหรับ
ครับ
TTA ค่ะ
ครับผม
<laughs> ได้ค่ะพี่ต้นไปหาหุ้น turnaround มาแบบนี้ชอบ2 เดือน3 เดือนเจอกัน
<laughs> ก็ได้สักตัวสองตัว
<laughs> เนาะคุ้มคุ้มคุ้มพี่
นะครับ ครับผม
อ่ะ ค่ะค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี